ห้า อาหารควรเลี่ยงเสี่ยงภูมิคุ้มกันโรคลดลงค่ะ นอกจากอาหารที่ช่วยเพิ่มภูมิต้านทานโรคให้กับร่างกายแล้ว ยังมีอาหารบางชนิดที่ควรงดหรือลดการบริโภคลง เพราะอาจเข้าไปลดประสิทธิภาพในการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันโรคได้ด้วยนะคะ ห้า อาหารควรเลี่ยงเสี่ยงภูมิคุ้มกันโรคนะคะ ลดลงนะคะ มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง น้ำตาล ที่เติมเพิ่มเข้าไปเองนะคะ ลองพยายามจำกัดปริมาณน้ำตาลจากการที่เริ่มเพิ่มเติมนะคะ เข้าไปในอาหารด้วยตนเองให้น้อยลงค่ะ เพราะอาหารที่มีน้ำตาลสูง จะทำให้ระดับความดันโลหิตสูงขึ้นได้ และยังเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดการอักเสบของโปรตีน ส่งผลให้การทำงานของระบบภูมิคุ้มกันโรคแย่ลง นอกจากนี้ระดับน้ำตาลในโลหิตที่สูงขึ้น ยังอาจทำร้ายนะคะจุลินทรีย์ในลำไส้ ทำให้ร่างกายอยู่ในภาวะไม่สมดุล ซึ่งส่งผลต่อการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกัน และทำให้ร่างกายมีความเสี่ยงติดเชื้อได้มากขึ้นด้วยค่ะ สอง ค่ะ เกลือ เกลือที่อยู่ในอาหารและขนมกรุบกรอบต่างๆ รวมถึงอาหารแช่แข็งและเบเกอรี่ต่างๆ สามารถเข้าไปกระตุ้นให้ร่างกายเกิดการอักเสบ และเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคภูมิต้านทานเนื้อเยื่อตัวเองได้ เกลือยังเข้าไปยับยั้งการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ยับยั้งการตอบสนองต่อการอักเสบและเปลี่ยนแปลงแบคทีเรียในลำไส้ ดังนั้นจึงควรจำกัดปริมาณในการรับประทานเกลือในแต่ละวันให้เหมาะสมด้วยค่ะ อย่าทานเกลือมากเกินไปนะ เพราะว่ามันจะทำร้ายร่างกายเราได้นะคะ กินเค็มได้แต่ว่าเอาพอประมาณแล้วกันเนาะ แล้วก็น้ำตาลด้วยอ่ะ กินหวานเหมือนกันอ่ะ บางคนบอกอดไม่ได้ก็พยายามกินได้ แต่กินให้มันน้อยๆเนาะ กินเยอะๆมันก็เหมือนกันทำร้ายร่างกายอ่ะ ประโยชน์อร่อยแค่แป๊บเดียวเอง แต่มันทำร้ายร่างกายยาวนานมากเลยนะคะ ต่อไปค่ะ สามค่ะ อาหารทอดนะคะ อาหารทอดนะคะ มีกลุ่มโมเลกุลนะคะ ที่ เขาเรียกว่า AGEs นะคะ Advanced นะคะ Glycation นะคะ N นะคะ Produce นะคะ หรือสารที่ทำให้เกิดการแก่ค่ะอยู่สูง เกิดจากน้ำตาลมีปฏิกิริยากับโปรตีนหรือไขมันระหว่างมีการปรุงค่ะผ่านความร้อน เช่นการทอดนะคะ การมีสาร AGEs สูงทำให้นะคะ เอส ค่ะสูงทำให้ร่างกายเกิดการอักเสบ และทำให้เซลล์เสียหาย ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันโรคทำงานได้แย่ลง ทั้งเกิดการนะคะอักเสบ ทำลายกลไกการต้านอนุมูลอิสระของร่างกาย และส่งผลเสียต่อจุลินทรีย์ดีในร่างกายได้นะคะ ลองลด นะคะการบริโภคของทอดนะคะ อย่างเฟรนช์ฟรายด์มันฝรั่งทอด ไก่ทอด เนื้อทอดกระทะ เบคอนทอด ปลาทอด แล้วก็ของทอดอื่นๆ เพื่อลดสารนะคะ AGE นะคะ S ในร่างกายให้น้อยลง จริงๆแล้วของทอดใครก็ชอบนะ มันอร่อยเนาะ ของทอดจริงๆอ่ะ มันอร่อยเพราะว่ามันมันมันมีปริมาณน้ำมันอยู่ในนั้นสูงมาก มันก็จะอร่อย อร่อยกว่าผัด หรืออร่อยกว่าอย่างอื่นนะของทอด สัง- สังเกตเวลา อ่า อาหารด้านข้างนอกนะคะ ที่ขายกันนะส่วนใหญ่จะเป็นของทอด เพราะว่าหนึ่งทำง่ายมัน มัน มันจะต่างกับย่างนะ เพราะย่างมันต้องดูแลนะ อย่างไก่ทอดไก่ย่างเนี่ย ไก่ย่างมันต้องดูแลมากกว่า ไก่ทอดปึ้งเอาลงกระทะทีหนึ่งเสร็จขึ้นมาแล้วคนก็จะชอบกินไก่ทอด มันจะง่ายสำหรับคนขายแล้วก็คนซื้อด้วยนะ คนขายก็จะทำง่ายนะ อย่างทอดเนี่ยมันจะทำง่ายกว่า กว่าย่างนะ ย่างมันจะใช้เวลานาน สังเกตของย่างจะไม่ค่อยมีขายนะ ส่วนใหญ่ถนนข้างนอกส่วนใหญ่จะมีแต่ของทอดเยอะ ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่จะทอดประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะทอดทั้งนั้นเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสี่นะคะ เครื่องกาเฟอีนสูงนะคะ สารต้านอนุมูลอิสระที่มีอยู่สูงในกาแฟและชาทำให้ร่างกายตื่นตัว แต่การดื่มนะคะ เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนสูงมากเกินไปอาจรบกวนการนอนหลับ ซึ่งอาจเพิ่มการตอบสนองต่อการอักเสบและภูมิคุ้มกันลดลงได้นะ ส่วนใหญ่กาแฟนี่คนไทยนี่ขาดไม่ได้เลยนะ ก็จะกินกาแฟกัน แล้วไม่ใช่กาแฟอย่างเดียวนะ จะใส่แบบว่าเขาเรียกอะไร Coffee Mate ใส่น้ำตาล ใส่ครีมเทียม ใส่อะไรอะ เยอะมากเลยอะ เพราะว่าถ้า ถ้าสมมติว่าไม่ใส่ก็ไม่หวานไม่มันไม่อร่อยเนาะ บางทีเขาจะราด โอ้โห เยอะมากเลยค่ะ หากนะคะดื่มกาแฟและชาแต่ไม่อยากรบกวนการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน หลีกเลี่ยงนะคะ เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน แต่ไม่มีสารอาหารที่นะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายใดๆ มีแต่น้ำตาลแล้วก็สารให้ความหวานแทนน้ำตาล เช่นนะคะ น้ำอัดลมและเครื่องดื่มชูกำลังต่างๆนะคะ และไม่ดื่มชาและกาแฟก่อนเข้านอน หก ชั่วโมง เพื่อให้นะคะเหลือปริมาณคาเฟอีนในร่างกายนะคะ ที่อาจทำให้นอนไม่หลับในเวลากลางคืนได้นะคะ กาแฟนะคนไทยจะขาดไม่ได้นะ แม้แต่ชาก็เหมือนกันเป็นชานมไข่มุกนี่ยิ่งคนไทยนี่ติดมากเลยต้องกินกินตลอดออกไปข้างนอกนี่นะ ถ้าไม่ถ้าไม่แบบว่าตัดใจนะ ต้องออกไปเห็นก็ต้องซื้อทุกครั้งชานมไข่มุกนะคะ ชากาแฟเย็นนี่ขาดไม่ได้เลยนะ กาแฟเย็นนี่แบบเห็นแล้วแบบเอาหวานหวานมันๆนะ ต้องสั่งนะ พอกินเสร็จแล้วมันแบบ โอ้ยไม่น่ากินเลยเสียดาย ซื้อก่อนทุกครั้งเลยนะคะ ต่อไปค่ะข้อห้านะคะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ จากการศึกษาหลายชิ้นพบว่าการดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณที่เกินกว่าค่าเฉลี่ยที่สมควรดื่มในแต่ละคน ผู้หญิงดื่มได้วันละแก้ว ผู้ชายดื่มได้วันละสองแก้ว และยังอาจส่งผลต่อการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกัน เพิ่มความไวต่อการเจ็บป่วย เช่น โรคปอดบวม และปัญหาทางเดินหายใจอื่นๆได้อีกด้วยค่ะ จริงๆแล้ว เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่ก็คู่กับคนไทยนะ ไม่ว่าจะเป็นเบียร์เหล้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะกินนะ แม้แต่ไวน์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไวน์ที่เป็นหวานๆนะก็จะติดกันมากเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะกินกันเยอะมากๆ ขายดีมากเลยค่ะ ยิ่งในร้านแบบ สะดวกซื้อเนี่ย จะเป็นน้ำอัดลม น้ำเอ่อ ขนาดเขาจำกัดเวลานะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะ ก็ยังซื้อกันเยอะมากๆเลย บางทีแบบโล่งเลยนะ ยิ่งช่วงที่เขาแบบตุนของกันน่ะ ยิ่งช่วงเนี้ยตุนไปดูสิตามร้านสะดวกซื้ออะเต็มไปหมด ไม่ ไม่ ไม่ให้เต็มหมายถึงว่ามันโล่งเลยค่ะ คนมาซื้อกันเต็มเลย บางทีซื้อกันแบบใส่ตะกร้าเต็มๆเลยนะ โอ้โห เขาซื้อไปทำอะไรกันเนี่ย เยอะแยะ นึกว่าเขาซื้อไปขาย เยอะมากเลยค่ะ ซื้อไปเยอะนะ ของในหิ้งนี่ อื้อหือ เหลือน้อยมากๆเลยค่ะ บางที โอ้โห โล่งเลยนี่เขาจะเลิกกิจการหรือเปล่านี่เขาบอกเปล่า ก็คือแบบคนแบบตุน ตุนของกันนะ โดยเฉพาะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยโล่งเชลฟ์เลยค่ะ นอกจากการเลือกรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ และหลีกเลี่ยงหรือลดปริมาณอาหารที่ลดประสิทธิภาพในการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันโรคแล้ว ยังควรนะคะออกกำลังกายและพักผ่อนให้เพียงพอด้วย ถึงจะช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้อย่างขยันขันแข็งจริงๆค่ะ ทุกวันนี้พี่เล็กจะทำ อยู่คลิปนะคะลง YouTube ทุกวันค่ะ วันละสามคลิปนะคะ คลิปแรกจะลงตอนเช้าค่ะ เก้าโมงครึ่งนะคะ คลิปที่สองจะลงตอนบ่ายๆค่ะ ตอนประมาณบ่ายสามโมงสิบห้านะคะ สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ คลิปที่สามจะลงตอนหัวค่ำนะคะ เกือบเกือบสองทุ่มค่ะ ตอนทุ่มสี่สิบห้า สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์สามารถนำไปแชร์หรือแบ่งปันให้เพื่อนๆและคนที่คุณรักได้ค่ะเป็นกำลังใจพี่เล็กในการทำคลิปดีๆได้ทุกวันด้วยการกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยค่ะ ติดต่อพี่เล็กได้สี่ช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Instagram นะคะ ไอ จี Twitter สะดวกที่สุดก็คือเข้ามาคุยกันใน LINE นะคะ ของพี่เล็กจะเป็น LINE แอดนะคะ เพราะว่าใน LINE แอดนี้จะรับคนได้มากกว่า ห้าร้อย คนนะ ถ้าใน LINE ธรรมดา ห้าร้อย คนมันก็จะตัดไปแล้วก็เพิ่มไม่ได้แล้ว ถึงต้องเป็น LINE แอดนะคะ แอท เอส พี แปดแปดแปด ค่ะ หรือสแกน คิว อาร์ Code นะคะ พี่เล็กได้ให้ไว้แล้วนะคะ จะเป็นมุมขวามือนะคะ ด้านล่างนะคะ สแกนแล้วก็เข้ามาคุยหรือเข้ามาสอบถามข้อมูลอะไรได้ค่ะ หรืออยากจะฝากไว้ที่เขียนไว้ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะคะว่า เคยมีประสบการณ์การอาหารเรากินอาหารอะไรไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ลดภูมิคุ้มกันโรคอะไรได้นะคะ หรือว่าจะให้พี่เล็กทำคลิปอะไรก็แนะนำกันมาได้เลยนะคะ ถ้าเป็นคำถามอะไรขึ้นมาบางทีก็คำถามนี้แหละพี่เล็กจะจะมาทำคลิปต่อไปเลยนะ เพราะว่าทำคลิปนะคะวันละสามคลิปบางทีมันก็ตันเหมือนกันนะ ก็จะเอาคำถามนะคะเอ่อมาเป็นทำคลิปต่อไปเลยบางทีถามมาปุ๊บเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำคลิปให้ดูแล้วกันนะคะ โอเคค่ะสำหรับแค่นี้วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะพรุ่งนี้พบกันใหม่ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ แอท เอส พี แปดแปดแปด นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา คิว อาร์ Code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลย สำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ